แผนที่ใหม่มองมุมไหนก็สวย ไปดูวิธีเล่นหาดตะวัน สถานที่แคมป์รวมถึงมุมลับๆสวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ หายหน้าหายตาไปนานไปปั่นภารกิจลับให้ จี เอ็ม มาค่ะ ก่อนอื่นเลยมินต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่โหวต Creator Contest ให้กับเมาส์มิน ไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่เลย ก็ถือว่าเป็นการซ้อมโหวต Free Fire Idol Season สามอะเนาะอัปเดตแพตช์ใหม่ครั้งนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการอัปเดตอาวุธค่ะ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ยังรอดอยู่ แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ วี เอส เอส ค่ะ เขาเอาค่าสถานะติดพิษออกไป แต่เพิ่มความลั่นเร็วมาแทน แล้วทุกคนฟังเสียงดิ โคตรรัวอ่ะ ระวังกันด้วยนะทุกคน ส่วนปืนขอดถ้าหากเรานั่งยิง จะยิงได้ไกลขึ้นแถม damage คือแรงมาก แต่เมื่อกี้ damage bug ยิงไปเกือบห้าร้อยไม่ตุย อันนี้มินยังงงอยู่ค่ะ นั่งยิงเจาะ ice wall แตกในเจ็ดนัด แต่ถ้าหากเรายืนยิงอ่ะกระสุนมันจะออกมาเยอะกว่าเดิม เอาไว้เล่นระยะกลาง แต่พอมันเจาะ ice wall ก็เจ็ดนัดแตกเหมือนกัน อย่างอื่นสามารถไปรีวิวใน map ได้ ส่วนการอัปเดตตัวละคร มีเจ๊พาโลมาคนเดียวที่มีการเปลี่ยน skill แบบยกเครื่อง จากการพกกระสุนให้ได้เยอะๆ กลายเป็นเมื่อยิง ice wall แตกจะเพิ่มความแม่นยำในการยิง มินน่ะลงไปเล่นใน map ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าเกมมาเลย และลงไปเล่นเกือบ ยี่สิบ ตาด้วยกันนะคะ กว่าจะสำรวจ map ได้ครบทุกเมือง ถ้าใครเห็นถึงความพยายามก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดติดตามทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยล่ะ แล้วเราก็ไปหาที่แคมป์นอนหลับกันเถอะ วิธีเล่นแผนที่หาดตะวันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหงอคงเปลี่ยนไป อย่างแรกก็คือพุ่มไม้ของหงอคงมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้กลมกลืนกับสภาพภูมิประเทศของแมปใหม่ โอ้โหดูสิยังกะวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ที่มันอันตรายก็คือเวลาศัตรูกดใช้เนี่ยเราแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ มันเนียนไปกับ map มากจริงๆอะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มี map ใหม่เข้ามาทีไรเมาส์มินขับรถตกน้ำทุกที สุดท้ายก็วิ่งเข้าวงไม่ทัน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ติดตามเป็นแบบมินนะคะ จะบอกถึงวิธีการดูแผนที่เรื่องระดับความลึกของน้ำ ในแผนที่นี้มีแม่น้ำอยู่สายเดียว แล้วมันก็จะไหลลงทะเลไปเลย วิธีแยกว่าไหนน้ำตื้นน้ำลึก บริเวณสีฟ้าสว่างคือน้ำลึก ส่วนสีเข้มคือน้ำตื้นค่ะ ฉะนั้นถ้าหากจะเอารถวิ่งตะลุยน้ำก็ให้ขับไปตรงสีเข้มนะคะ รอบนี้ในเกมนี้ป้ายบอกเลยนะว่าตรงนี้ระดับลึกพอที่เราจะว่ายน้ำได้เลย และอันนี้มินลองพยายามว่ายไปที่สะพานพระรามเก้าแล้วค่ะ กะว่าเผื่อจะมีเมืองใหม่ซ่อนอยู่ที่ไหนได้สุดขอบแมปแล้วค่ะ โอ้มินเพิ่งสังเกตเห็นว่าแผนที่อ่ะมันซูมเข้าซูมออกได้ด้วยทุกคน โอ้อันเนี้ยดีเลย เราจะได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นของสายการบินน่ะมันเริ่มตรงไหน โดยที่เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเปิดแผนที่เลย นอกจากนี้ระหว่างในเกมมันก็จะซูมออกมาให้เราเห็นง่ายขึ้นตอนที่เราขับรถหรือใช้รางสไลด์ไหนๆก็พูดถึงแล้วรอบนี้รางสไลด์มาแบบถาวรในแมปใหม่เลยค่ะเพิ่มเติมคือเราสามารถตั้ง ice wall ได้แล้วด้วยแต่ไม่ว่าจะตั้งกี่ชั้นมันก็กันเท่าเดิมนะคะและถ้าสิ้นสุดของรางสไลด์อ่ะ ice wall จะหายไปตอนจะหลอยศัตรูอ่ะอย่าเผลอไปทำลาย ice wall ตัวเองด้วยล่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเราไม่สามารถตั้งกับระเบิดไว้ตรงรางสไลด์ได้เอ้ยแต่มันก็มีจังหวะที่ลงมาถึงพื้นนี่หว่าก็ระวังกับระเบิดกันด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้รางสไลด์ทั่วแมปของจริงสะดวกในการเข้าวงมากๆไต่แรงฉบับคนขี้เกียจ จุดสังเกตทางขึ้นของรางสไลด์ไอ้ตรงปลายทางอ่ะดูไม่ยากหรอกขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่บนพื้นหรืออยู่บนสถานีส่วนทางขึ้นระหว่างทางสัญลักษณ์จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เวลารีบใช้ก็ให้ดูแผนที่แล้วก็ mark จุดตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดก็จะทำให้เราไม่ต้องวิ่งหาทางขึ้นและ เอ๊ะแต่ทำไมนะบางครั้งรางสไลด์ถึงกลายเป็นสีแดงนั่นเป็นการบ่งบอกว่ามีศัตรูอยู่บริเวณใกล้ๆรางสไลด์ค่ะโดยเส้นนั้นทั้งสายจะเป็นสีแดงและขอบเขตการสแกนศัตรูมันจะอยู่ถึงกรอบสีเหลืองด้านนอกค่ะ เฮ้ยนั่นไงศัตรูอยู่ใกล้จริงๆค่ะและทุกคนดูพอศัตรูวิ่งเข้าไปใกล้รางสไลด์นะคะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีเลยเห็นปะอุ้ยอยากสะกิดแต่เดี๋ยวเข้าวงไม่ได้ค่ะและต่อให้ศัตรูจะอยู่บนรถรางมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะกลายเป็นรางเนี้ยมีประโยชน์มากเลยรางสังหรณ์ว่าจะต้องมีศัตรู อย่ามัวฟาร์มของจนเพลินล่ะ นอกจากนี้มันจะขึ้นสัญลักษณ์บอกด้วยถ้าหากศัตรูกำลังใช้รางสไลด์อยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันขึ้นสองคน เดี๋ยวเรามาโซโล่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันรู้ตำแหน่งเราล่ะเนี่ยเฮ้ยโดนหัวไปแล้วไม่ปล่อยให้รอดหรอก เอ้า มิตรภาพในเกมสร้างได้ด้วยตัวคุณเองแบบนี้มันโกงคนอื่นเขา เอาล่ะมินได้บอกวิธีสังเกตรวมถึงวิธีเล่นในแมปใหม่แล้วต่อจากนี้ก็ไปสำรวจแมปพร้อมๆกันว่าจะมีที่แคมป์หรือที่ลับไหนบ้างไปสำรวจแมปพร้อมๆกันเลยค่ะโดยแผนที่ใหม่จะมีทั้งหมด สิบสี่ เมืองด้วยกันมินขอไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะไปเริ่มกันที่น้ำตกค่ะขอลาบหมูแทนได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ จี เอ็ม บอกว่ามันเป็นสถานที่ลับ ไม่น่าลับแล้วล่ะทุกคนทัวร์จีนลง งั้นเราทะลุน้ำตกเข้าไปเลยนะคะระหว่างนี้เราต้องรีบไต่ขึ้นเขาค่ะไปชิงพื้นที่ก่อนฮ่าฮ่าฮ่าคุมสมบัติมันเป็นของข้า อ้าวเฮ้ยขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ยหลวงพ่อนมัสการค่ะสไนปักใต้เอาเฮ้ยมีคนมานิมนต์หลวงพ่อต่อมันจะเดือดเกินไปไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมีคนมาอีกวะเนี่ยเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะค่ะ เฮ้ยเกิดใหม่รอบนี้มันใกล้ขอบแมปมากค่ะเราลองลงบนแม่น้ำดูไหม เดี๋ยวทะลุแมป อันเนี้ยที่ลับของจริงทำให้เห็นหมดว่ามันมีอยู่แค่นั้นค่ะ อันนี้มินไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาแก้แล้วหรือยังนะคะเฮ้ยไม่รู้ว่าศัตรูมันไปแล้วหรือยังอะแต่ตอนนี้เราจะต้องวิ่งออกจากตรงนี้ก่อนค่ะ อ้าวเฮ้ยออกไม่ได้เฉยอ้าวซวยละสิเดี๋ยวลองอ้อมมาทางนี้ก่อนแล้วกันค่ะเฮ้ยเฮ้ยออกมาได้แล้วค่ะทุกคนแต่เราจะกลับเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาเพื่อโดนฆ่า ไปดูวิธีขึ้นน้ำตกกันค่ะยางอันเนี้ยให้เราเดินแล้วโดดนะคะห้ามวิ่งเด็ดขาดมันงั้นมันเลยส่วนยางตรงเนี้ยให้เราทำการวิ่งแล้วโดดค่ะมันถึงจะมาลงตรงนี้พอดีจากนั้นมันจะมีหนังยางที่ซ่อนไว้ให้เราทำลายกล่องสีฟ้าออกก่อนพอมาอีกฝั่งหนึ่งก็ทำลายกล่องอีกเช่นกันค่ะทีนี้เราก็สามารถกระโดดเข้ามาในน้ำตกได้แล้วขอนั่งบัลลังก์หน่อยดิเมื่อกี้ตายก่อนไม่ทันได้นั่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโคตรหลอนเลยทำไมหงอคงโดนขังในหินเนี่ยตามตำราจีนหรือเปล่าพอเรากดใช้มันจะ drop skill หงอคงออกมานะคะมันต้องเป็นแผนแน่ๆตรงเนี้ยมีพุ่มไม้อยู่เต็มเลยค่ะศัตรูมาแล้วก็กดแปลงร่างหล่อยเขาได้เลยนะเนี่ย นี่แล้วเราก็กระโดดหนังยางออกมาได้ค่ะทีนี้ก็จะไม่เจ็บตัวแล้วส่วนหมู่บ้านสวยดีค่ะ เราไปเมืองที่สองกันต่อเลยกับสนามขี่ม้าแต่เอ๊ะสำรวจจนทั่วแล้วก็ยังไม่เจอม้าสักตัวโหฉากนี้เหมือนกับเรื่องไททันเลยทุกคนมันมีแค่รูปปั้นม้าที่อยู่หน้าเมืองค่ะและลูกเล่นของมันก็คือเราสามารถขึ้นไปขี่ม้าได้เอาไว้แชะรูปสวยๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่ถ้าหากมีศัตรูยิงมาก็ฮาอยู่นะน่าเอาไปทำคลิปแกล้งคนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แล้วข้างหน้ามันจะมีสะพานข้ามเมืองมาด้วยค่ะตรงนี้ก็ใช้เป็นที่แอบชั่วคราวได้นะ ส่วนลานโล่งตัว แอล ใกล้สนามม้าอ่ะไม่มีอะไรเลยค่ะเหมือน จี เอ็ม ปั้นไม่ทันแล้วก็เอามาก๊อปวางอย่างนั้นแหละ เมืองที่สามติดทะเลค่ะกับกังหันลมแน่นอนค่ะอย่างแรกเราต้องมาสำรวจข้างบนก่อนเผื่อมีห้องลับอะไรหรือเปล่า โอ้โหดูแล้วมีเอาไว้ชมวิวอย่างเดียวค่ะ อุ้ยแต่ที่เนี้ยสถาปัตยกรรมมันสวยมากนะคะสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเลยมันจะเรียบๆมีซุ้มทางโค้งอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดด้วยสีฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีระฆังวิวาในนี้ด้วยเหรอไหนขอลองเคาะหน่อยสิเอ้าไม่มีเสียงมาซะหน่อยเหรอเมืองนี้คู่รักน่าจะชอบอะค่ะแต่เป็นเมืองที่ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย เมืองที่สี่จุดรวมพลอีกแล้วเหรอเป็นเมืองที่ออกแบบมาเหมือนกับหลุดจากหนังไซไฟมากค่ะและในเมืองนี้เป็นเมืองที่มีรางสไลด์เยอะมากแถมเป็นเมืองที่อยู่ใน สี่ วี สี่ ด้วยสิ เอ้าเฮ้ยโอ้โหรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้เอ้ยเราจะแพ้มินิอูซี่ไม่ได้นะเรามีโทก้อนตั้งหลักเออเอ้ยโอ้โหมันทัศยะไปไอ้โอ้โหเกือบตุยหลังจากนั้นมินก็ลองไปสำรวจเมืองหมดแล้วค่ะก็ยังไม่เจอห้องลับหรือสถานที่แคมป์ดีๆเท่าไหร่เลยนะเมืองนี้ไม่มีความลับค่ะเมืองที่ห้าสวนสนุกเมืองที่ตั้งเกือบกึ่งกลางแมปบอกว่าสวนสนุกแต่มีแค่ชิงช้าสวรรค์อย่างเดียวค่ะที่เป็นเครื่องเล่นไหนดูดิว่าเราจะสามารถขึ้นไปได้ไหมอ้าวเฮ้ยจอดก่อนดิเฮ้ยเอ๊ะยังไงวะทุกคนมันขึ้นไม่ได้เหรอสรุปแล้ว วงบีบมาบ่อยแท้ๆแต่กลับรีบออกแบบซะงั้น อันนี้มินมาลองสำรวจใต้สะพานแล้วค่ะก็ดูเหมือนจะไม่มีที่ให้แคมป์เลยสรุปแล้วเมืองนี้ไม่มีความลับอะไรค่ะ เมืองที่หกเกาะสามเหลี่ยมเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่มากค่ะลองไปสำรวจดูแล้วมันจะมีช่องอันนี้ให้เรากระโดดลงไปแล้วจะพบกับห้องลับเฮ้ยเฮ้ยไมโครโฟนแบบนี้คาเพลล่าชัวร์ๆค่ะนั่นไงมีการ drop กล่องยานะคะสมกับเป็นทักษะสาย support เฮ้ยข้างๆเป็นเพื่อนสมัยเด็กค่ะอันวาโลแจกระเบิด สัญลักษณ์ตัว M เมาส์มินแน่ๆอ้าวไม่ใช่โมโคค่ะมีชิปอัปเกรดสีสเปรย์แบบนี้แน่นอนค่ะสเตฟี่ไหนมีใครทายสัญลักษณ์พวกนี้ถูกกันบ้างเขาเข้าใจทำดีนะคะเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นตัวละครไหนเฮ้ยตรงนี้มีกล่องศพด้วยค่ะแล้วอุโมงค์คือยาวมากนะมินไม่ชอบบวกในที่แคบเลยอะสุดปลายอุโมงค์มันเป็นทางออกค่ะ อ๋อเราออกมาทางน้ำตกด้านหน้าค่ะตอนแรกมินก็มาสำรวจแล้วนะแต่ดันหน้าไม่ตรงกับช่องประตูพอดี หรือเราจะออกจากห้องนี้ด้วยการกระโดดหนังยางขึ้นมาก็ได้นะคะเอ๊ะเดี๋ยวอาคารนี้มันมีชั้นสองไหมอะทุกคนมินก็เลยลองมาสำรวจดูนะคะเผื่อมีทางเข้าลับอีกหรือเปล่าแต่วิ่งรอบแล้วก็ไม่เจอค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอศัตรูแทน แย่ละสิเมื่อกี้มันเห็นเราปะวะเขาน่าจะขึ้นรางสไลด์อะค่ะมินขอจุกหนีก่อนแล้วกันเอ้ยดันมองเห็นจะได้ไอวอลมีลูกเดียวซะด้วยเฮ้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 ยโอ้โห วี เอส เอส เดี๋ยวเขาสไลด์ตามมาเลยเหรอ ก็ว่าแล้วมันยิงโดนได้ยังไงครั้งนี้เราลองมาลงอีกฝั่งดูค่ะก็ยังไม่เจอห้องลับนะคะแต่มันสามารถไต่กำแพงตรงนี้มาได้ มาถึงเมืองที่เจ็ดครึ่งทางแล้วค่ะกับซุ้มทางเข้าไอ้ตรงเนี้ยเหมือนมันเป็นแค่ทางผ่านอย่างเดียวอะค่ะสวยนะแต่ว่าไปหลบตรงไหนไม่ได้เลยค่ะ ถ้าจะแคมป์จริงอะมินว่าแคมป์บนหลังคาดีกว่าไปแคมป์ตรงฝั่งที่ติดกับน้ำตกเพราะจะมีต้นไม้มาบังแคมป์ฝั่งนี้คนวิ่งลงเนินก็เห็นหมดสิเมืองที่แปดสถานีโทรทัศน์และที่แคมป์ที่ดีที่สุดคงไม่พ้นเสาอากาศเป็นจุดที่สูงที่สุดของเมืองแล้วค่ะมองแต่ไกลมาก็จะมองเห็นเลยนะตรงนี้เครื่องดีดพกพาไม่น่าจะดีดขึ้นมาได้อะค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสูงมากค่ะ โอ้แต่สูงขนาดนี้เลือดยังเหลือห้าสิบค่ะปกติเหลือแค่สิบหน่วย ไอ้ตรงนี้มินว่านอนราบตรงแผ่นแบนๆได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้แคมป์บริเวณดาวเทียมนะเพราะถ้าหากมองจากด้านนอกอ่ะมันเห็นอยู่ดีนะทุกคน ถ้าหากเข้ามาในอาคารใหญ่บริเวณประชาสัมพันธ์มันจะมีให้กดรับไอเทมได้ค่ะแล้วที่เป็นกิมมิคในเมืองนี้จะอยู่ฝั่งโดมกลมๆตรงนั้นค่ะนี่ใครคุ้นฉากนี้บ้างมินน่ะอ๋อตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยนะมันก็คือห้องที่เคลลี่มาจัดรายการ What's Up Free Fire นั่นเองค่ะนางจะอยู่ในห้องนี้แทบทุก patch เลย แล้วถ้าหากเรามาสังเกตตรงจอมอนิเตอร์ดีๆจะเห็นเหมือนวิญญาณเคลลี่อยู่ด้วยนะคะ พอเรากดใช้ตรงโต๊ะทำงานมันจะ drop token หาดตะวันแปดปีเพื่อเอาไปทำกิจกรรมต่อ เข้าสู่รายการบุกใต้โต๊ะอินฟูชื่อดังท่านหนึ่ง เมืองที่เก้าชุมชนล่มลื่นเห็นทางลาดซิกแซกแบบนี้เมืองนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากซานฟรานซิสโกแน่ๆค่ะแรงบันดาลใจเนาะ แต่เมืองนี้มินคิดว่ามันเป็นเมืองที่เล่นยากที่สุดเลยค่ะด้วยตัวของแผนที่เอย landscape เอยความต่างระดับมันเยอะถ้าศัตรูอยู่ด้านบนเราก็ไม่รู้จะวิ่งขึ้นทางไหนเมืองนี้จะแอบตรงไหนก็ได้ละค่ะเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกขนาดตัวเราเองยังหลงอ่ะ เมืองที่เงียบสงบแบบใดมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะถ้าหากเราดีดขึ้นไปข้างบนน่ะจะพอแคมป์ตรงผ้าใบได้ไหมนะ เมืองที่สิบคฤหาสน์คฤหาสน์ที่แบบไม่มีตังเติมน้ำในสระว่ายน้ำอ่ะลวดลายบนกำแพงก็ไม่สามารถกดใช้ได้ผิดหวังสุดเมืองที่สิบเอ็ดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเชื่อว่าเป็นเมืองที่ใครหลายคนชอบมากที่สุดแล้วด้านบนเป็นน้ำให้ว่ายได้ก็จริงแต่บริเวณด้านล่างเราจะเห็นใต้สมุทรด้วยค่ะจะว่าไปแล้วตรงนี้เราสามารถตั้งกับระเบิดได้นะนี่นี่ไฮไลท์ของงานเลยค่ะเจอน้องหลามถ้ายิงแล้วตู้แตกขึ้นมานี่กลายเป็นผู้ประสบภัยเลยนะน้องไม่มีพิษสามารถออกไปเล่นกับน้องได้นะคะ เดี๋ยวก่อนปลาฉลามหรือทาโร่วะน่ะบางเชียว จี เอ็ม หลอกลวงผู้เล่นอ่ะเป็นภาพโฮโลแกรมก็ไม่บอก หูแต่ interior เขาตกแต่งได้หรูหราหมาเห่ามากค่ะมีเปียโนตั้งอยู่ข้างล่างด้วยนอกจากนั้นมีห้องนอนในพิพิธภัณฑ์ลืมตาตื่นขึ้นมาเจอปลาฉลามน่าจะได้ลงไปหลับอีกรอบนึงค่ะ ส่วนปลาโลมาบริเวณด้านบนอ่ะมันไม่สามารถกดขึ้นไปขี่เหมือนม้าได้นะคะโอ้โหอันนี้มินผิดหวังสุด เมืองที่สิบสองสตูดิโออีกหนึ่งเมืองไฮไลท์เลยค่ะบรรยากาศคือสวยมากสไตล์ตะวันตกสุดๆฉากมันเหมือนโซนฟรีสไตล์เวอร์ชั่นสองอะค่ะ ไหนๆก็เป็นสตูดิโอเรามาแวะถ่ายรูปกันหน่อยเราสามารถปรับมุมกล้องได้นะคะแต่ถ้าหากศัตรูมันยิงเราตอนถ่ายรูปจะเป็นไงเนี่ยถ่ายรูปปุ๊บมันมีให้เลือกกรอบกับสติกเกอร์ด้วยนอกจากนี้เลนส์ยังสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะคะนี่ไงแจกความหลอนไปหนึ่งกลุ่ม แล้วรถไฟคือขยับได้ด้วยอะทุกคนมันน่าจะมาตอนที่มินทำภารกิจดาบพิฆาตอสูรเนาะแต่เสียดายที่รถไฟมันชนเราเหมือนโซนเก่าไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวนะรางเป็นสีแดงนั่นไงมีคนจริงๆด้วยผึ้งน้อยนายผึ้งน้อยแต่เราอะเพิ่งได้นอน โอ้พอตกเย็นแล้วไฟอาคารติดขึ้นมาด้วยค่ะและฝั่งตรงข้ามของทางรถไฟจะมีแผ่นประกาศจับซึ่งมันก็คือไอเทมเป้าหมายค่ะเราสามารถมากดรับได้ฟรีเลย นอกจากนี้ยังมีฉากเขียวให้เราเข้าไปถ่ายด้วยจำลองว่าอยู่ตรงกาแล็กซี่ไม่ก็บนดาวนาแม็กได้เลยนะเนี่ย แล้วบริเวณโขดหินด้านหน้าจริงๆมันมีบั๊กทะลุเข้าไปได้ด้วยนะคะแต่พอมินมาสำรวจอะเหมือน จี เอ็ม เขาจะแก้ไปก่อนแล้วค่ะเฮ้ยหมั่นไส้ จี เอ็ม รู้ทัน เมืองที่สิบสามโรงบำบัดน้ำเสียชอบ mood and tone เมืองนี้มากค่ะแต่จริงๆน้ำมันไม่เสียนะทุกคนมันไม่มีน้ำเลยด้วยซ้ำสงสัยกลัวผู้เล่นโหลด map ไม่ไหวมั้งเอาน้ำออกแล้วเมืองนี้เป็นอะไรที่หล่อเท่เหล่ท่อเยอะมากค่ะท่อจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้แล้วมีปล่องทางลาดด้วยนะเชื่อมต่อขึ้นชั้นสองของอาคารได้เลยท่อเยอะแบบนี้อันตรายก็คือศัตรูสามารถมาได้ทุกทิศทาง และมาถึงเมืองสุดท้ายแล้วค่ะกับริมอ่าว แต่ที่น่าสนใจอ่ะกลับเป็นท่อน้ำบริเวณด้านนอกเมือง เนี่ยทุกคนมันจะมีช่องให้เราลงไปข้างล่างได้ด้วย แล้วคือมี item drop ด้วยนะเหมาะกับการแคมป์รอวงสุดๆ มันกระโดดออกมาได้ค่ะ แสดงว่าเขาจงใจทำมาเพื่อแคมป์โดยเฉพาะเลย ส่วนบริเวณในเมืองเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แจ็คกะโรส แล้วก็มีโกดังส่งสินค้าด้วย เมืองที่มีลูกเล่นอย่างละครึ่งครึ่งเลยค่ะ วงสีเขียวคือมีลูกเล่น วงสีแดงคือไม่มีอะไรเลยค่ะ สวยอย่างเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสำรวจแมปใหม่ รอบนี้ จี เอ็ม ใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น ถ้าหากตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วย ใครมีที่แคมป์เจ๋งๆดีๆก็มาเม้นบอกกันหน่อย
Okay.
ถือว่าคลิปนี้เป็นการรวบรวมแล้วกันค่ะ ว่าการเล่นหาดตะวันครั้งแรกอ่ะมันมีอะไรบ้าง อนาคตเขาอาจจะเพิ่มเมืองอื่นเข้ามาอีกก็ได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมนะคะ เอ้ยเอ้ยโซเนียขึ้นต้องรีบตั้ง ice wall เออไม่งั้นเราตายก่อนเขาแน่ค่ะ อย่าลืมไปติดตาม TikTok MOUTHMIN .ch ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ